ผมเป็นผู้ชายที่ทุ่มเท เป็นผู้ชายที่คลั่งรัก
คลั่งรักเหมือนกันครับ ผมว่านิยามอย่างนั้นได้เหมือนกันครับ
ความรักสำคัญและจริงๆแล้วเป็นผู้ชายที่เมื่อเป็นอาชีพเนี้ยถึงจุดหนึ่งผมอยากจะพยายามพูด attitude นี้เหมือนกันนะว่า ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าความรักเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี งั้น เราทุกคนก็ไม่ควรจะ judge ความรักของกันและกัน
พอเริ่มมาเล่นเรื่องนี้แล้วก็เริ่มเข้าใจตัวละครตัวนี้จนวันที่ปิดกล้องถ่ายทำเสร็จมันทำให้ผมมีคำถามเนี่ยแล้วก็ไอ้ความตายเนี่ยมันเข้ามาในหัวผมขึ้นเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆว่ะ ผมรู้จักต่อมาก่อนหน้าที่จะเป็นนักแสดงครับน่าจะรู้จักกันมาประมาณ10 ปีได้มั้ง ผมว่าเจอกัน10 ปีได้ครับตั้งแต่สมัยที่ผมยังเพิ่งเข้ามาในวงการแล้วก็ตอนนั้นเป็นนายแบบอยู่อะครับ แล้วต่อก็มาเดินแบบกับผมจะเจอกันที่ตอนเราเดินแบบกันนะครับก็รู้จักกันมานานแล้วครับส่วน ผมมองต่อว่ายังไงผมมองต่อว่าเป็น คือจริงๆแล้วมันเหมือนตอนแรกเรามองเป็นน้องตอนที่เป็นนายแบบอะครับแต่พอผ่านเวลามาต่อก็ไปเดินทางสายการแสดงเป็นเล่นฮอร์โมนแล้วก็ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักแสดง ที่ได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าต่อเป็นน้องที่เป็นนักแสดงที่แบบ มากฝีมือครับ
ของผมนี่คือรู้จักกันเวลาเดียวกับพี่ไอซ์เลยฮะ คือรู้จักตอนนั้นเหมือนกัน แล้วก็ ภาพของผมกับพี่ไอซ์อ่ะมัน มีหลายมุมหลายเวลามากจริงๆคือเป็นพี่คนที่ผมนับถือมาตลอด แล้วก็จริงๆคือ มันอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นการมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนิสัยส่วนตัวที่เราเป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อกันตลอดเวลาฮะ แต่คืออย่างภาพแรกสมัยที่ ผมเป็นรุ่นน้องนายแบบของพี่ไอซ์อย่างเงี้ยผมก็จะมองว่าแบบ เฮ้ยจริงๆนี่มีความเป็นเส้นชัยของเราประมาณนึงเลย เพราะว่าจริงๆยุคนั้นน่ะพี่ไอซ์ดูมากประสบการณ์กว่า แต่ภาพที่ชัดสุดของผมเลยนะ คือ รู้สึกจะเป็นฟิตเนส ที่ตรงข้ามมอเกษตร คือผมรู้สึกว่าฟิตเนสครั้งแรกในชีวิตผมอะ ผมเริ่มเล่นฟิตเนสพร้อม ไม่ใช่พร้อมดิ เหมือนมีตอนนั้นจำได้ว่ามีพี่ไอซ์มาสอนนะ และอันนั้นเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นเพราะคนคนนี้ว่ะ อะไรแบบเนี้ย อันน่าจะเป็นภาพที่จำชัดมาก แล้วก็มีตอนที่พี่ไอซ์ไปอยู่ที่เกาหลีใช่ป่ะ ช่วงหนึ่งที่แบบตอนนั้นคือตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ติดต่อกันนานมาก แล้วเห็นภาพพี่เขาอีกทีคือแบบ เอ้า เฮ้ย ไปขนาดนั้นแล้วเหรอ แบบอะไรวะเนี่ย งงไปหมด แล้วคืออยู่ดีๆผ่านไปอีกแป๊บนึง มาโผล่ GDH ผมก็ ฮะ เอ้าพี่มาโผล่อะไรที่นี่เนี่ย แบบ เอ้า ผมเจอพี่เฉยเลย แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเราเริ่มเส้นทางเดียวกันใช่ไหม แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันก็เหมือนเราแยก แล้วอยู่ดีวันหนึ่งอ่ะ เอ้า เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่า ด้วยวัยตอนนั้นแล้วด้วยงานที่ผมสามารถรับได้มันมีแค่งานแบบงานเด็กๆอะพี่ ก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าได้ร่วมงานกันหรอก แบบดูยาก แต่จนมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแบบก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมัน make happen ให้ผมเหมือนกันที่แบบเหมือนกับมันทำให้ได้กลับมาเจอคนที่หลายๆคนแทบไม่รู้ว่านี่คือหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อใจได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
เหมือนตอนที่ผมกลับมาจากเกาหลีอะครับแล้วก็มาอยู่ GDH อะครับ มันกลายเป็นว่าจากผมเป็นรุ่นพี่ของต่อในวงการนายแบบครับผมกลายเป็นแบบเหมือนรุ่นน้อง ของต่อในวงการสายการแสดง เข้าใจ feel ไหมเหมือนผมแบบยังไม่เคยทำงานแสดงมาก่อนแล้วเข้ามาตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยต่อเล่นฮอร์โมนแล้วต่อแบบ เริ่มจะเล่นแบบเป็นหนังแล้วอะครับแบบฝากไว้ในกายเธอนะเท่าที่ผมจำได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับผมก็ยังไม่ได้มีงานแสดงมาก่อนก็เลยแบบเหมือนตัวเองเป็นรุ่นน้องประมาณนึงแล้วก็แบบตอนที่เราเจอกันจำได้ว่าแบบก็ไม่รู้จะคุยยังไงเนาะเหมือนกับเราห่างกันมานานประมาณนั้นนะ แล้วพอมามีโปรเจกต์นี้ก็อย่างที่ต่อบอกครับรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมาเจอกันได้เว้ย
เฮ้ย
เนี่ยเรา
มันยังอัปเดตไม่สุดดีจนถึงวันเนี้ยผมก็กลายเป็นรุ่นน้องนักแสดงไปแล้วโหไปไกลกว่าผมเยอะแล้วพี่
ไม่ครับคือผมมองว่ามันเหมือนกับผมไม่ได้ขอคำแนะนำอะไรต่อเลยครับคือผมสังเกตจากการทำงานของเขามากกว่าคือเวลาเราไปออกกองผมจะรู้เลยว่าต่อเอ้ยทำงานอย่างนี้ตั้งใจอย่างนี้จริงจังอย่างนี้มีเทคนิคในการใช้การแสดงยังไงมองการแสดงยังไงผมก็เหมือนเราก็เหมือน absorb อะครับเหมือนกับ ซึมซับสิ่งที่ต่อทำมาประสบการณ์ที่เขาได้มาซึ่งสำหรับผมอะผมถือว่าผมมีน้อยกว่าแต่ผมก็เหมือนกับคอยสังเกตเขาอะครับมันเหมือนก็เลยไม่ต้องแบบถามว่าเฮ้ยต่ออย่างนี้ยังไงยังไงอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราแค่อยู่กับเขามันก็ได้ตรงนั้นจากเขามาแล้วโดยอัตโนมัตินะครับจริงๆแล้วผมเริ่มรู้ตั้งแต่ตอนถ่ายทำว่ามัน work แน่ๆในมันจะมีซีนหนึ่งในหนังครับเป็นซีนบนดาดฟ้า ครับผมแล้วผมวันนั้นผมก็แบบเหมือนตอนแรกเราก็มีจูนกันบ้างแบบเพิ่งมาเจอทำงานกันก็แบบก็ต้องคลิกกันทั้งเรื่องของ location ด้วยที่ไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ เราก็ต้องมานั่ง improvise กันด้วยแล้วแต่มันมีซีนหนึ่งบนดาดฟ้าแล้วเหมือนเราก็คุยกันว่าจะหาทางออกซีนนี้ยังไงผมเล่นแบบนึงต่อก็มีไอเดียมาว่าเฮ้ยพี่แบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ร่วมแชร์กันแล้วผมก็เชื่อใจในสิ่งที่ต่อแบบวิเคราะห์บทมาด้วยแล้วก็เหมือนกับเราทำงานให้มันเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานแล้วก็ความสัมพันธ์ของเพื่อนสองคนนี้มันต้องเกิดในซีนนี้ซึ่งสำหรับผมนะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบ พอดูเสร็จเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเล่นเสร็จเนี่ย take แรก take สอง take สามเนี่ยรู้สึกว่า work แน่นอนคือแบบออกมา เราเชื่อคนดูก็ต้องเชื่อเหมือนกัน หวังว่านะครับ
<laughs> ใช่ผมก็ผมรู้สึกไม่ต่างกับพี่ไอเลยครับแล้วก็ คือคำว่าโอเคมากๆในที่เนี้ย ไม่ได้แปลว่าคุณจะได้เห็นเพื่อนสองคนนี้เขาโอเคกันนะเข้าใจปะ คือหมายถึงว่าเพราะสุดท้ายในอย่างแต่ละตัวละครความสัมพันธ์ผมว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเล่าเรื่องการเติบโตของชีวิตเยอะครับแล้วมันคือทุกคนในทุกตัวละครในเรื่องนี้มันเติบโตขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้นที่ผมพอใจมากเพราะว่าอย่างความสัมพันธ์ที่บอส แสดงออกมากับอู๊ดอ่ะ มันก็มีหลายระดับไม่ว่าจะเป็นตอนเดินทางหรือว่าก่อนเดินทาง ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าผมเป็นแบบพี่ไอซ์เลยคือเราเชื่อเราเลยคิดว่าคนดูก็ต้องเชื่อซึ่งสุดท้ายแล้วก็หวังว่าพวกคุณจะเชื่อแล้วกัน อะไรแบบเนี้ยฮะ
มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงนั่งรอกูทำนี่มึงรอถึงเช้านะเผลอๆเหล้าที่นี่แม่งไม่พอด้วย
กูขอให้มึงแดกแก้วที่ สำคัญที่สุดของมึงอะ
ผมว่าเป็นหนังเกี่ยวกับการเดินทางครับ เป็นหนังเกี่ยวกับการเดินทางเป็นหนังเกี่ยว ในประเด็นเรื่อง coming of age ก็มีครับคือผมว่ามันเป็นหนังที่เกี่ยวกับชีวิตของคนคนหนึ่งอะฮะ ในทุกๆด้านทั้งในแง่ของความฝันความรักความสัมพันธ์เรื่องของ พ่อแม่เรื่องของการเลี้ยงดูการเติบโตแต่ละตัวละครก็จะมีเรื่องราวของตัวเองที่มาเหมาะเจาะเจอกันแล้วก็ เป็นหนังเกี่ยวกับความสัมพันธ์เป็นหลักอะครับผมว่าแล้วก็ ส่วนคนดูจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้เนี่ยคือ ผมบอกเลยว่าผมตอบไม่ได้ เพราะว่าผมมองว่า มันอยู่ที่คนดูว่าคนดูเนี่ย จะเข้ามาดูหนังเรื่องนี้ด้วยประสบการณ์ในชีวิต ในอยู่ในจุดไหนแล้วก็จะโดนใจประเด็นไหนของเรื่องนี้และผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิเศษของหนังเรื่องนี้ครับการที่เรามาดูเรามาสัมผัสประสบการณ์แล้วก็เชื่อมโยงกับตัวละครในแง่มุมต่างๆเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องกว้างกว้างของมันเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของความฝันความรักชีวิตเรื่องของอกหักเรื่องของความเป็นความตายเรื่องของเราเกิดมาทำไมเราอยู่ทำไมมันมีคำถามอยู่แล้วทีนี้คนดูจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นก็แล้วแต่วัยของคนดูครับ
ผมว่าจริงๆแล้วมันคือมูดโดยรวมที่เรามีผู้ใหญ่ที่มากประสบการณ์นะช่วยรวบสิ่งที่เรารู้สึกมากกว่าผมว่าจริงๆ สิ่งที่หนังเรื่องนี้มันเล่าอ่ะ มันเล่า หลายความรู้สึกจนเรารู้สึกว่าเราน่าจะใช้คำว่าแบบคุณค่าหรือความสุขในการมีชีวิตอยู่อ่ะ เพราะว่าอย่างตอนผมอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องการต่างมุมมองมากๆเลยครับเพราะอย่างผมตอนแรกที่ผม รู้สึกชัดๆกับหนังเรื่องนี้ ผมจะอิงกับเรื่องโรคซะเยอะ คือผมเป็นคนที่อินเรื่องโรคเยอะมากเพราะว่าแบบ อย่างเช่นใครที่ได้ดูตัวอย่างไปก็จะเห็นว่ามันเปิดช็อตมาตั้งแต่แรกเลยคือที่อู๊ดพูดตั้งแต่แรกเลยว่าเอ้ยกูเป็นมะเร็งว่ะมรดกจากพ่อใดๆก็ตาม แต่สำหรับผมซึ่งคำนี้มันทัชผมตั้งแต่ผมอ่านบทแล้วผมรู้สึกตั้งแต่ผมทำการบ้านเสร็จแล้วว่า หนังเรื่องนี้สำหรับผมอ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนทัศนคติคนที่คุณกำลังรู้สึกว่า วันนี้คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมะเร็งแม่งคือโรคที่ร้ายแรงที่สุดในความคิดหลายๆคน แต่สำหรับผมอ่ะหนังเรื่องนี้กำลังจะบอกว่าไม่จริง มะเร็งไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงที่สุดมันมีสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นอีกซึ่งสำหรับผมมันจะเป็น part นี้นะซึ่งพอพี่พูดคำนี้ขึ้นมาหรือตอนที่ผมได้เห็นข้อความในตัวอย่างหนังอ่ะผมก็รู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วในเรื่องนี้มันจะมีเล่าอีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นความฝัน เล่าเรื่อง อดีตอนาคตคนเรายึดติดกับอะไรกันแน่หรือการหาความหมายว่า จริงเหรอวะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตแบบไม่มีความหมายมันจริงเหรอมันมีคนแบบนั้นจริงเหรอหรือจริงๆไม่รู้ความหมายกันแน่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ตอนเนี้ย เพื่ออะไร
เสริมมุมที่พูดถึงความยินดีของชีวิตนะครับ ที่ต่อพูดผมก็เห็นด้วยแล้วก็เหมือนเรา ใช้ชีวิตมาครับอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไหนแล้วก็มองมุมมองไหนในการใช้ชีวิตของตัวเองครับแล้วก็ให้ค่ากับสิ่งไหน ของตัวเองคือบางทีเราใช้ชีวิตไปโดยที่ไม่ได้รู้ว่าเอ้ยอันนี้แบบ เราควรจะให้ค่าสิ่งนี้นะหรือแบบสิ่งที่เราให้ค่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นคำถามตรงนั้นแหละครับบางทีผมก็ใช้ชีวิตไปแล้วก็ ผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะดีแหละเราจะทำตามทางนี้ไปแต่แบบ โดยไม่เกี่ยงวิถีทางที่จะได้มันมา โดยที่เราไม่ตั้งคำถามเลยว่า อยากได้มันจริงๆไหมได้ไปเพื่ออะไรได้ไปเพราะอะไร มันเนี้ยมันผมว่าอันเนี้ยเป็นบทสรุปแล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าแบบ ความยินดีของการมีชีวิตมันคืออะไรกันแน่มันเกิดจากการตั้งคำถามหรือมันเกิดจากการที่เราไปประสบการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมาก่อนแล้วค่อยมาตกตะกอนกับเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าส่วนนี้แหละครับทำให้คำนี้มันมีความหมายมากขึ้นครับผมเล่นเป็นตัวละครอูดครับสิ่งที่ผมรู้สึกทัชที่สุดเลยนะครับก็คือความรู้สึกผิดครับมันเป็นก้อนอารมณ์ที่ตัวละครผม เหมือนเขาก็แบกรับสิ่งนี้แล้วเขาก็ตระหนักรู้ดีกับความรู้สึกผิดสิ่งที่เขาทำในอดีตไป หรือการกระทำอะไรบางอย่างของเขากับความสัมพันธ์กับคนที่เขารักนะครับ แล้วเขารู้สึกผิดกับสิ่งนั้นในวันที่เขาเป็นมะเร็งและจะตายแล้วอะไร เขาก็เลยเหมือนแบบรู้สึกได้แล้วผมก็ตอนที่ผมเล่นนะครับผมก็อินไปกับเนื้อเรื่องอินไปกับเรื่องราวของตัวละครตัวนี้แล้วก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วผมว่าก้อนความรู้สึกนี้แหละครับเป็นความรู้สึกที่ใหญ่ที่สุด
ของผมเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องความรักที่รู้สึกว่าทัชที่สุด เพราะว่าเป็นคนที่เชื่อ ในสิ่งนี้มาตลอดในการใช้ชีวิตแล้วก็เชื่อว่า เป็นสิ่งที่มันแมสอะทุกคนมันดูเข้าถึงง่ายที่สุดแล้วก็ ผมรู้สึกว่าความรักในที่นี้ มันดูเป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกชีวิตนะฮะโอเคด้วยหน้าหนังคุณอาจจะรู้สึกว่ามันคือความรักของคู่รัก อะไรต่างๆแต่จะบอกว่ามันมีมากกว่านั้นแน่นอนในหนัง คือจะบอกว่าสุดท้ายแล้ว ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตควรมี แล้วก็ไม่ว่ามันจะเป็นความรักที่ดีหรือไม่ดีอ่ะมันจะดีเสมอถ้าคุณเข้าใจมันอาจจะดูกำกวมนะพี่แต่ว่า ผมรู้สึกว่าดูสัมภาษณ์นี้ แล้วเข้าไปดูหนังเก็ตชัวร์
ใช่เห็นด้วยกับที่ต่อพูดนะมันเป็นความรู้สึก
เก็ตแน่นอน
คือมันกำกวมมัน หนังมันเหมือนมันอธิบายมาเป็นคำพูดย่อยออกมาแยกเป็น แบบแทบมันยากมากในการที่เราจะอธิบายมันออกมา
ใช่
นอกจากคนดูจะได้ไปดูแล้วก็สัมผัสมันเองซึ่งการบางทีผมมองว่าแบบอาจจะออกมาแล้วแบบไม่ต้องวิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นมันแค่ซึมเข้ามาในร่างกายความรู้สึกของเราแล้วอะผมว่านี่แหละผมก็รู้สึกแบบที่ต่อรู้สึกเหมือนกันครับ
กูก็มีสิ่งที่กูอยากทำก่อนตาย
มึงอยากทำอะไรเนี่ย ไปโดดร่ม ปีนผา บันจี้จัมป์ไหมมึงยังไม่เคยนี่
กูอยากไปเจอแฟนเก่า
ต้องบอกก่อนนะว่าผมอ่ะไม่มีแฟนเก่า คือผมมีแฟนคนเดียว ก็เลยตอบไอ้แบบไปหาแฟนเก่าไม่ได้แต่หมายถึงว่าถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับตัวละครอู๊ดอะครับถ้าผมมีแฟนเก่าแบบตัวละครอู๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คงเลือกช้อยเดียวกับเขา ครับผมเหมือนกับเราก็ ตอนที่เราเป็นตัวละครเราก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำเพราะมันออกจากตัวละครเราก็ยังเห็นสิ่งที่เขาทำแล้วก็เหมือนเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ100%นะครับ ไม่ว่าเขาจะทำ ช้อยไหน ไม่ต้องไม่แยกว่าผิดชอบชั่วดียังไงครับเราแค่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็สิ่งที่เขากระทำแล้วเราก็เห็นด้วยทั้งหมด100%เราเหมือนกับก็เห็นด้วยไปกับเขาอะครับประมาณนั้นนะครับแบบไม่ได้แยกเลยแล้วก็ไม่ได้ตัดสินอะไรเขาเลย
ไม่น่ากลับครับ เป็นคนความคิดชัดเจน จริงๆแล้วผมว่าสิ่งที่พี่ไอซ์พูดเมื่อกี้ผมแบบแม่ง นึกถึงคำพูดบางอย่าง ตอนที่เราเจอกันตอนทำเรื่องนี้แรกๆได้เลยแบบ คือเหมือนเคยมี acting coach หรืออย่างครู acting อ่ะเหมือนเมื่อนานมาแล้วมีคนเคยเปรยว่า ผมกับพี่ไอซ์ควรลองได้เจอกันสักรอบแล้วก็ ถัดเวลามาอีก เคยได้ยินว่าเฮ้ยสองคนเนี้ย แม่งมีการแบบวิธีการ build character บางอย่างที่เหมือนกันแต่พอพวกผมสองคนมาเจอกันอะพวกผมเพิ่งเจอว่า เราใช้คนละวิธีโดยสิ้นเชิงคนละทางเลย อย่างเมื่อกี้ถ้าถามว่าถ้างั้นวิธีผมคืออะไรทุกอย่างที่ตรงข้ามกับพี่ไอซ์ฮะเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยคือผมเป็นคนหวงแหนชีวิตตัวเองมาก มากซะจนแบบผมไม่สามารถ ให้สิ่งนี้ กับใครได้ต่อให้ผมจะชอบทำงานขนาดไหนก็ตามแต่แบบในความคิดผมคือขอโทษทีที่นี่คือ มัน just mine เราไม่สามารถให้ใครได้และคนที่ได้สัมผัสตัวตนจริงๆแบบที่เป็นเพียวผมเลยอ่ะ มันก็จะมีแค่แบบแค่รอบๆอะฮะคือผมจะพยายามแต่ถามว่าเราใช้ตัวเองไหมใช้ แต่แค่แบบเพราะฉะนั้นผมก็จะมีความแบบทำความเข้าใจแต่เราก็จะรู้อยู่ดีว่าแบบเช่นถ้าเป็นตัวละครมาทำสิ่งนี้ถามว่าเราขัดขืนเขาไหมไม่นะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าขัดด้วยที่ตัวเองจะทำต่อให้เราจะไม่คิดแบบนั้นก็ตามแต่แค่เพราะว่าตั้งแต่วันไหนที่ผมจะทำการแสดงแค่ผมก้าวออกจากบ้านผมก็รู้แล้วว่าโอเค ผมพร้อมเป็นคุณแล้ววันนี้อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าอยู่ที่การเตรียมตัวมันก็เลยทำให้ มันไม่ค่อยโดดไปโดดมาครับแต่ถ้าตอบคำถามพี่ก็คือไม่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมจบถ้าผมจบ
อืมอืม
ผมคิดว่ามันจะเป็นการจบจริงๆแบบที่มันไม่ได้ค้างคาอยู่
อืมอืม
แล้วถ้ามันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตจริงๆอ่ะ สำหรับตัวผมผมไม่น่าเลือก เวลาที่จะขอโทษคนแต่ผมน่าจะเลือกเวลาที่จะขอบคุณคนมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่า ขอโทษสำหรับผมมัน negative อะทำไมเราไม่ขอบคุณล่ะเพราะมันก็ยังมีความเชื่อเนาะตามที่เราเคยอ่านหรืออะไรต่างๆว่าสุดท้ายก็จะไปอยู่แล้วเกิดอะไประหว่างทางอย่างน้อยเพิ่งขอบคุณสักสองคน เฮเว่นทันทีอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ผมกลัวนะเอาจริงแค่เจ็บยังกลัวเลยตายก็ต้องกลัวแหละพี่แล้วจริงๆแล้วหลังจากโควิดที่ล็อกดาวน์มา6 เดือนนะ ผมก็สร้าง goal ใหม่ในชีวิตตัวเองเตรียมไว้เหมือนกันสำหรับผมชีวิตตอนนี้นะ ผมว่า goal คนเรามันไม่ได้จำเป็นต้องมีเส้นเดียว สำหรับผมคือเส้นไหนก็ได้ขอให้ถึงฟินทั้งหมดไม่ต้องกลัว <laughs> อะไรแบบเนี้ย
มันต่างกันเลยครับก่อนที่จะเล่นเรื่องนี้เนี่ย ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องความตายเลยครับคือแบบ ใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยอะครับไม่เคยมาตั้งคำถามไม่เคยมาพะวงหรือไม่เคยอะไรเลยครับ คือไม่สนใจเรื่องความตายด้วยซ้ำอะ แต่พอหลังจากเล่นตัวละครตัวนี้แล้วก็ จบเรื่องนี้ครับมันทำให้ผมกลับมา สนใจสิ่งนี้มากๆแบบตกตะกอนอยู่หลายเดือนเหมือนกันว่าแบบเราจะเห็นความตายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอเริ่มมาเล่นเรื่องนี้แล้วก็เริ่มเข้าใจตัวละครตัวนี้จนวันที่ปิดกล้องถ่ายทำเสร็จมันทำให้ผมมีคำถามเนี่ยแล้วก็ไอ้ความตายเนี่ยมันเข้ามาในหัวผมขึ้นเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆว่ะซึ่งเราก่อนเนี้ยเราก็รู้แหละว่ามันจะเกิดขึ้นแหละแต่แบบมันไม่ได้ตระหนักรู้ขนาดหลังจากเล่นเรื่องนี้ครับ และยิ่งมามีโควิดด้วยหลังจากปิดกล้องมาแล้วแบบ โหทั้งโลกก็แบบเจอกับโรคร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันทำให้ผมกลับมานั่งคิดเรื่องนี้เยอะ ว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดแล้วล่ะต้องยอมรับแล้วก็ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าผมจะเตรียมตัวรับมือกับมันยังไงครับความตายเนี่ย แล้วผมก็เลยมาคิดจริงๆว่าโอเคจะรับมือกับมันยังไงมันก็เลยทำให้ผมแบบโอเคเราจะต้องสิ่งมันเหมือนตั้งถามว่าเฮ้ยแต่เราตายไปคนรอบข้างเราจะเป็นยังไงเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะอยู่ยังไงอย่างแฟนผมอย่างนี้หรือคนที่ผมรักอย่างนี้แมวผมอย่างเงี้ยจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยมันเหมือนผมก็นั่งคิด กับตรงนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าพยายามที่จะวางแผนเอาไว้เลยครับ เพราะรู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันก็เลยทำให้ผมแบบเตรียมตัว กับมันเยอะครับ
ทำไงพี่ทำประกันแมว เอ้ยประกันพี่ให้แมว หรือ
ก็เป็นพวกเรื่องเตรียมดูเรื่องอะไรกฎหมายอะไรอย่างนี้แหละผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแบบหมายถึงว่าสิ่งที่ผมมีมันจะตกไปอยู่ในมือใครหลังจากผมตายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะอยู่ได้ไหมเขาจะใช้ชีวิตแบบไม่มีผมต่อไปยังไงแล้วก็ผมก็คุยเรื่องเนี้ยกับคนที่บ้านมากเยอะขึ้นนะครับ พี่สาวน้องสาวคนในครอบครัวผมแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยหรือกระทั่งแมวผมผมก็คุยนะฮะ <laughs> คุยแบบมันไม่รู้เรื่องแต่ผมก็คุยเหมือน
เขายอมคุยด้วยเหรอพี่
<laughs> คุยแต่คุยคนละภาษากันแต่หมายถึงว่าเราก็พยายามสื่อสารกับทุกคนว่าแบบมันเกิดขึ้นได้นะแล้วแบบ ถ้าเราไปเราต้องการสิ่งนี้นะแล้วอยากให้เขาคิดแบบนี้อยากให้เขาแบบทำใจกับสิ่งที่เราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันกลายเป็นผมกลายเป็นคนแบบ คิดเรื่องนั้นเยอะเลยครับหลังจากเล่นเรื่องนี้แล้วก็แต่ตอนนี้รู้สึกว่า วางแผนวางอะไรแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นเยอะแล้ว กับความตายครับถึงแม้จะเป็นแบบแต่ก่อนอะผมแมวผมอะผมจะไม่ค่อยแบบเหมือนกับไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับตัวมันเยอะครับคือเห็นมันเดินมาก็ลูบหัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้ผมสังเกตแล้วพฤติกรรมผมเปลี่ยนไปเยอะเลยคือผมจะ มีเวลาไปนั่งแบบนั่งจริงๆกับมันแล้วก็แบบ จับลูบกอดแบบหอมถึงแม้ว่าผมจะแพ้แมวผมก็แบบทำให้มันรู้สึกว่าแบบเรารักมันนะแล้วผมก็แบบคิดว่ามันก็เปลี่ยนตัวแมวก็รู้สึกพฤติกรรมมันก็เปลี่ยนกับผมไปจากแต่ก่อนมาจะแบบอยู่ห่างๆผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็เข้ามาใกล้มากขึ้นแล้วก็แบบเริ่มมาสุงสิงกับผมมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่แบบ มันก็ดีเหมือนกันนะที่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรากำลังมีอยู่ในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็เราก็ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดกับมันตอนที่เรามีชีวิตอยู่ วันหนึ่งที่เราไปอย่างน้อยความทรงจำความรู้สึกนั้นนะก็ยังจะอยู่ในตัวของถึงแม้จะเป็นแมวผมว่าก็ยังจะอยู่ในตัวของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับผม ความรักมันทัชกับผมในตรงไหนผมว่ามันเป็นความยินดีแล้วก็อยากเห็นคนที่เรารักได้ดีอะครับซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็คอย support กัน ในทุกๆเรื่องอะครับเหมือนเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจอะครับ สำหรับผมนะฮะนั่นคือความรักที่ผมมองเวลามีความรักผมจะรู้สึกอย่างนั้นตลอดกับใครสักคนหนึ่งครับ เวลาที่เราสบายใจที่จะอยู่ใครสักคนหนึ่งแบบโดยที่เราแบบ ไม่อึดอัดไม่เกรงไม่ต้องพยายามทำตัวยังไงเราก็เป็นเราในแบบที่เราเป็นแล้วเขาก็ ยังคอยที่จะเข้าใจแล้วก็ support เราไปเรื่อยๆครับผมว่าอันนี้มันเป็น moment ที่ผมเลือกที่จะมองแบบนี้มากกว่าครับคือผมว่าความรักมันมองได้หลายด้านนะครับแต่ผมเลือกที่จะมองมันแบบนี้แล้วก็เลือกที่จะ take สิ่งนี้กับมันที่สุด
ผมเป็นผู้ชายที่ทุ่มเท เป็นผู้ชายที่คลั่งรัก แล้วก็เป็นผู้ชายที่รู้สึกว่า ความรักสำคัญและจริงๆแล้วเป็นผู้ชายที่เมื่อเป็นอาชีพเนี้ย ถึงจุดหนึ่งผมอยากจะพยายามพูด attitude นี้เหมือนกันนะว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าความรักเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีงั้น เราทุกคนก็ไม่ควรจะ judge ความรักของกันและกันสำหรับผมผมรู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่า ผมเห็นบ่อยในสังคมเรื่องการ judge สิ่งนี้ เช่นทำไมเราถึงมีสิทธิ์ ที่จะไปพูดว่า คนคนนี้น่าคบกับคนนี้คนคนนั้นไม่น่าคบกับคนโน้นรู้สึกว่า สิทธิ์นี้มาจากไหนหรอ แล้วอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ยินดีกับการที่คนมีความรักเพราะผมรู้สึกว่า คนเราทุกคนแม่งควรยินดีให้กันเมื่อเห็นว่าคนคนนี้มีความรักที่ดี และความรักมันก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิต บางเหตุการณ์เราจับมือพร้อมกันแต่มันไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะซิงค์จังหวะกันได้ตรงกันตลอดเวลาพี่บางคนมันก็ต้องมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะนี้ฉันจับไม่ทันถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจับไม่ทันอีกฝ่ายคงต้องรู้ตัวเร็วหน่อยเพื่อที่จะคว้าไว้อะไรเงี้ย คือผมรู้สึกว่า ในคนคนหนึ่งอะฮะการเลือกใครสักคนน่ะถ้าเป็นตัวผมอะมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวหรือปัจจัยเดียวหรือเช่นแบบเราวาดวงกลมไว้แล้วมานั่งหาคนว่าคนไหนจะเป็นวงกลมที่พอดีอันเนี้ยคือผมรู้สึกว่าแต่ละช่วงชีวิตเราจะใช้วิธีหาที่ต่างกันออกไปอะเช่นสมัยเด็กๆเราจะต้องการคนที่ตอนนั้นถ้ายังไม่ได้รู้สึกว่าความรักมันสำคัญอะไรมากเนี่ยมันก็คงเป็นแบบผู้หญิงคนไหนก็ได้ที่ ดูดีอาจจะดู popular หน่อยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าชื่นชมเมื่อเขาอยู่กับเราหรือเมื่อโตขึ้น step ทุกอย่างมันก็จะถูกขยับขึ้นนะฮะซึ่งความอยากได้อยากมีของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน priority ในชีวิตแต่ละคนที่ทุกคนให้ความสำคัญก็ไม่เหมือนกันผมก็รู้สึกว่ามันคือคำว่าสเปคอะเนาะในการหาของคนคนหนึ่งอะแต่สุดท้ายผมว่าจุดที่พอดีที่สุดที่จะยอมรับคนคนหนึ่งคือเมื่อเจอคนที่ดีพอที่เรารู้สึกว่าคือเขาต้องดีพอและเขาต้องพอดีด้วยอะและในความพอดีนี้เราอาจจะต้องเข้าใจในชีวิตมากอีกนิดนึงอะว่าเราไม่มีทางเจอคนที่พอไอ้คำว่าพอดีมันไม่มีอยู่จริงคือผมรู้สึกว่ามันไม่น่ามีนะบนโลกเนี้ยที่จะมีใครที่แบบเรารู้สึกว่าเราชอบในสิ่งที่เขาเป็น 100% แบบ 100% เต็มอะเช่นคุณตดแบบนี้ฉันก็หลงเหลือเกินอย่างเงี้ย
<laughs>
มันอาจจะยากนิดนึงผมรู้สึกว่ามันคือการยอมรับมากกว่ายอมรับในสิ่งที่โลกใบนี้มันเป็น
ถ้าเกิดในแง่ของคนรักเนี่ยคือสำหรับผมตอนที่ผมไม่ได้เลือกด้วยนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เลือกครับผมเหมือนมันมาเองครับมันเกิดขึ้น
ใช่ครับ
โดยอัตโนมัตินะครับคือเราไม่ได้รู้ตัวเพราะว่าผมเจอความรักแบบคนรักตั้งแต่ยังอายุยังน้อยอะไม่ได้มานั่งคิดว่า คนนี้ต้องเป็น ฐานะเท่านี้ต้องมีบุคลิกแบบนี้ต้องมีทัศนคติในชีวิตแบบนี้มันไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยอะมันเหมือนมันเข้ามาเองแล้วมันก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกลายเป็นว่าแบบกลายเป็นความสัมพันธ์ ค่อยๆปรับตัวเข้ามาจนมันเกิดเป็นความรักอะจนมันเกิดว่าเออโอเควันนี้เรารักเขาแล้วอะไรเงี้ยครับมัน feel เหมือนมันเริ่มมันไม่ได้เริ่มแบบนั้นนะครับมันเกิดทำให้ผมแบบไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแบบมันเข้ามาในวงกลมยังไงครับและซึ่งมายิ่งมาวันนี้ครับ ยิ่งไม่คิดเข้าไปใหญ่เพราะว่าตอนนี้ผมมี คนรักอยู่อะครับก็เลยไม่ได้คิดว่าไอ้คนต่อไปจะเข้ามายังไงมันไม่ได้คิดเลยถึงสิ่งนั้นเลยอะครับผม
ณวันนี้นะเอานะชีวิตตอนนี้ รู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่มันพร้อมที่จะเป็นไม้ค้ำยันให้กับทุกๆชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนนะขอให้แค่คุณมีในวันที่คุณล้มหรือคุณวีคอะไรสักอย่าง มันจะมีสิ่งนี้คอย back up คุณอยู่ และผมรู้สึกว่าในเมื่อสิ่งนี้เราเห็นกันแล้วว่ามันสำคัญขนาดนี้จง respect กันและกันและ respect ในความรักของทุกคนแล้วผมว่าทุกคนควร รู้ตัวจริงๆว่าทุกวันนี้เรายังรณรงค์ว่าเราไม่ควร judge ใครไปก่อนนะจริงๆมันต่อเนื่องมาถึงจุดนี้เลยนะว่าถ้าคุณคิดเบื้องต้นกันแล้วว่าเราโอเคเราจะไม่ judge ใครไปล่วงหน้า มันก็หมายถึงว่าคุณจะไม่ judge ความรักเขาด้วยนะอะไรแบบเนี้ยผมว่านี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกในความรักปัจจุบันนี้
ผมว่าความรักมันไม่คงเส้นคงวาครับพี่สำหรับผมนะฮะคือสังเกตจากตัวเองนี่แหละครับแล้วผมว่ามันเปลี่ยนเป็นวันๆไปเลยครับ วันนี้ตื่นมาเขาอาจจะทำอะไรอย่างหนึ่งจนผมมองแล้วผมเฮ้ยแบบรักว่ะ มากๆเลยขั้นแบบเลเวล 10อย่างเงี้ย พอมาตอนเย็นเขาอาจจะทำอะไรอีกแบบหนึ่งแล้วมันก็กลายเป็นเลเวล 7เลเวล 6แล้วก็อีกวันหนึ่งมันก็แบบมันเหมือนกับมันก็ ไม่คงเส้นคงวาครับแต่มันก็ยังมีเชื้อมันอยู่ในตรงนั้นนะครับผมมองว่าอย่างนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามวัยตามอายุตามความสัมพันธ์ของสองคนตามประสบการณ์ที่แต่ละคนเจอกัน เราแค่มาแชร์กันตรงกลางครับ แล้วผมก็พยายามทำให้มัน balance ที่สุดมันคือสิ่งที่ผมเป็นเป้าหมายครับว่ามันควรจะ balance ที่สุดแต่ว่าไม่ได้ไปหวังว่าวันนี้เราต้องรักเขาแบบ10เท่ากับวันเมื่อวานหรือเราหวังว่าเขาจะรักเรา10เท่ากับวันเมื่อวานนะครับมันอาจจะมีหล่นไปบ้างมันอาจจะมีขึ้นมาบ้าง ซึ่งไอ้สิ่งนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราปฏิบัติกับเขาอะครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญไม่รู้จะสรุปยังไงให้เป็นคำพูดสั้นๆแต่ว่า ผมว่ามันเป็นแบบนั้นแหละครับ
พี่ขอโทษ
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี